ด้วงผลไม้แห้ง ชื่อสามัญ Dry Fruit Beetle ตัวเต็มวัยของด้วงผลไม้แห้ง มีสีน้ำตาลอมดำ ขนาดของลำตัวอยู่ที่ 2-3 มิลลิเมตร ปีกคู่หน้าสั้น ไม่คลุมส่วนท้อง ทำให้เห็นปลายท้อง 2-3 ปล้องสุดท้ายชัดเจน หนวดและขามีสีเหลือง ปีกคู่หน้าเป็นแบบแข็ง Elytra มีสีน้ำตาล มักมีจุดสีเหลืองจางๆ ที่มุมขอบปีก และปลายปีกเป็นแถบสีเหลือง ปีกคู่หลังเป็นแบบเมมเบรน ลักษณะบางใส ด้วงผลไม้แห้ง ชอบเจาะทำลายผลไม้แห้ง เมล็ดพืชทำให้เป็นรูหรือเป็นรอย ชอบผลไม้ที่สุกงอม หรือจวนเน่า และเมื่อมีแมลงชนิดนี้เข้าทำลาย มักพบเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นด้วย ทำให้เป็นปัญหาสำคัญในอุตสาหกรรมผลไม้แห้ง ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ร่วมกันทำลายผลผลิต แต่ระยะหนอนจะทำลายมากกว่า วงจรชีวิตของด้วงผลไม้แห้ง ด้วงผลไม้แห้ง มีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ Complete Metamorphosis ตัวเมียจะวางไข่ประมาณ 1,000 ฟอง ลักษณะเรียวยาวสีขาว มีระยะเวลา 2-3 วัน จะเข้าสู่ระยะตัวอ่อน มีสีขาวเหลือง ลำตัวโค้งงอ มีระยะประมาณ 13-20 วัน จะเข้าสู่ระยะดักแด้ หลังจากนั้น 3-7 วัน จะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย มีอายุขัยอยู่ได้นานนับปี